ไรเดอร์ไม่ใช่นักเตะดังแต่เขามีสิ่งที่เป๊ปต้องการแมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับตัวเร็วในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าตัวทิยานี่ไรเดอร์มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเอซีมิลานด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ด ล้านยูโรเพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแต่เป็นการเสริมจิ๊กซอว์สำคัญให้กับแผงมิดฟิลด์ของเป๊ปกวาดิโอลาไรเดอร์วัย ยี่สิบหก ปีผ่านเวทีกันโชเซเรียอามา สอง ฤดูกาลพร้อมกับสร้างชื่อว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่นิ่งและฉลาดที่สุดในอิตาลีการจ่ายบอลของเขาแม่นยำบวกกับความเข้าใจแท็กติกที่ลึกซึ้งทำให้หลายสโมสรชั้นนำต่างอยากได้ตัวแต่สุดท้ายเป็นซิตี้ที่ตัดสินใจเด็ดขาดดีลนี้เริ่มต้นที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านยูโรแต่ยังมีโบนัสตามผลงานที่อาจเพิ่มเป็น หกสิบห้า ล้านยูโรและถ้าเงื่อนไขระดับสูงถูกปลดล็อกยอดอาจพุ่งถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรเขาจะเข้ามาเติมความลึกในแดนกลางให้กับทีมที่เต็มไปด้วยคุณภาพอยู่แล้วและที่น่าสนใจคือเขาไม่ใช่คนเดียวที่ซิตี้ดึงมาเพื่อรายการใหญ่ทั้งไอนูรี่และรายานแชกี้ต่างพร้อมช่วยทีมลุยฟุตบอลสโมสรโลกที่จะเริ่มเตะ สิบสี่ มิถุนายนนี้ดีลนี้สะท้อนให้เห็นว่าซิตี้จริงจังกับทุกแชมป์และการเติมตัวคุณภาพแบบไรเดอร์ก็ชัดเจนว่าเขาถูกวางไว้เป็นชิ้นสำคัญของอนาคตทีมเรือใบสีฟ้าดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ฟุตบอล